สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับผม รถไทยฟอร์ดครับ ตอนนี้ก็เหลือใส่หลังคานะครับ หลังคา ไปหุ้มมาให้ใหม่ละ ครับ คันนี้ก็เช็คเป็นสายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนโซ่ข้างให้ พร้อมด้านหน้าผ่านหลังนะครับ บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีอีกคันหนึ่งนะครับ กำลังรื้อ เก็บรายละเอียดนะครับเก็บรั่วซึม ปรับสภาพ เดี๋ยวคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลยนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวมา ว่ากันอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็น Ford 77 นะครับ เครื่องยนต์ T5 นะครับผมตัวนี้เครื่องดี ตัวนั้นเป็นเครื่องยนต์ T3 ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า บิวปรับสภาพทั้งคัน เช็คช่วงล่าง ระบบเกียร์ตัวเดินตู้ ปากคอก แล้วก็คันนี้บิว ฟิตเครื่องให้ใหม่นะครับ สนใจยังไงติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผม ตัวนี้เช็คร้อยครับตัวนี้ เก็บรายละเอียดเก็บรั่วซึมให้ รถโฟล์คลิฟต์ก็ขายนะครับ โฟล์คลิฟต์ 1.8 ตัน เครื่องยนต์เบนซิน นิสสัน อันนี้จะเป็นในส่วนของหลังคา ของรถไทยฟอร์ดนะครับ ก็สาขา3ครับ ที่หมู่บ้านหนองหัวช้างตำบลผัดไทลีอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับ ซึ่งอยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ12 กิโลเมตรนะครับผมที่นี่ก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับหน้าร้านจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ในส่วนของคันนี้ก็จะเป็นรถดำนะครับ รถดำเครื่อง110แรงอีซูซุนะครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม ขนาด5 คิวนะครับ ตัวนี้เป็น F หลังนะครับ คราวหน้าจะเป็นคันเดิมคัน110คันนี้เป็น F หลัง เครื่องดีครับตัวนี้ กระบะ5คิว คันนี้จากปกติ 200,000 บาทวันนี้เอาไปพร้อมใช้งาน สนใจไงติดต่อสอบถามได้ตรงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอ ที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้30แรงนะครับ รถไถแชมป์30แรง ลูกค้าก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆครับ30แรงคันนี้เป็น แชมป์3/4 SLX นะครับผม มาพร้อมด้านหน้าผักไป รถคันนี้ตัวเปล่า อุปกรณ์ตัวเปล่า เอาเดี๋ยวเข้าไปหาช่างข้างในกันครับ คันนี้นะครับ เป็นรถ ไทยประดิษฐ์ครับตัวนี้ดัดแปลงมาจากรถเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับผมนี้ เป็นรถตีดินตีตะขาบนะครับ มาทดสอบ สมรรถนะนะครับ ความแรงครับ โหแรงแรงเหลือๆครับ โอเครู้เรื่อง แรงดีครับ คันนี้แทบไม่ได้เร่งเครื่องเลย สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ตรงนะครับดูรถตัวจริง ได้ที่หน้าร้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปเดี๋ยวดูรอบคันกันอ่ะคันนี้ลองวิ่งกัน รถตีดินก็ใช้งานคล่องตัวดีครับ มีเพาพีโอปั่นเรียบร้อยครับคันนี้ สามารถใช้งาน ไล่งานนาได้ครับลุยโหลมได้สบายๆครับเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกๆคลิป ทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไปครับ โอรส PTO ใช้งานได้ปกตินะครับผม สนใจยังไงติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ หรือว่า add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับ ตามเบอร์โทร เบอร์ไลน์จะเป็น 0840483799 นะครับ คูโบต้านะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้ คูโบต้า L1 Sunshine นะครับ ตัวนี้เป็น L43 นะครับ L1 43 แรงนะครับ เป็น L1 43 เป็น เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็น 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลัง เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถครับตัวนี้ จะเป็นเกียร์ torque ละ เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ จะเหมือนกับคูโบต้า L5018 บ้านเรา อันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบ สภาพสวยเดิมครับ เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อครับเลย เครื่องนิ่มๆเลย อันนี้ว่าย้ำว่าเครื่องดีมากนะครับ เครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับตัวนี้ สองเพลา four wheel ขับเคลื่อน4ล้อใช้งานได้ปกตินะครับ วันนี้ก็ท้าทายกับฝนไปเลย เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบครับ ขุมพลัง43 แรงม้า มาพร้อมกับผาน ตัวนี้เป็นผานพวนขนาด6ใบครับ ลูกพี่ ดูกันไปครับ ดูกันไปยาวๆเลยดูการทำงานนะครับผมตอนนี้เอาไปพร้อมใช้งาน สามารถดูรถตัวจริงได้ที่สาขา2ครับ ที่หมู่บ้านศรีชวา ตำบลพัทลินอำเภอลำปางมาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปางมาคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรนะครับผม9 กิโลเมตรครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ คันที่2ให้ดูพร้อม คันนั้น คันนั้นเป็นรถตีดิน คันนั้นเป็นรถตีดินนะครับเห็น FC หลายท่านนะครับถามมาว่าใช้งานจริงได้ไหม ก็ ดูกันเลยครับ อันนี้ก็ ลงตีดิน โชคโชคเฮ้ย โอ๊ตโอ๊ต เอาดันดินไปลงมุมนั้นนะ โชคไถเลยโชคไถเลย คันหนึ่งก็ไถคันหนึ่งก็ดันดินครับ ตัวนั้นก็ถือว่าแรงดีเลยแหละ L1 43 แรงนะครับ อีกคันก็จะเป็น รถ บันนานะครับตีตะขาบ เป็นยันมา48 แรงนะครับ ยันมา48 แรงคันนั้นก็มีอุปกรณ์ให้ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่เหมือนกันนะครับ ส่วนคันนี้ก็อุปกรณ์3ชิ้นเหมือนกัน ยันมา48 แรงคันนั้นจะ ราคาอยู่ 159,000 บาทนะครับ เอาไปก็พร้อมใช้งานเลย ปรับสภาพสวยๆเก็บงานรายละเอียดให้พร้อม แต่ช่วงล่างสวย ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับ สำหรับสองคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถ ตีดินตีตะขาบหรือว่าจะเป็นรถไถ ไปเรื่อยๆเอารถไถขึ้นมาลงมาอีก แหลกละเอียดครับ ลงมาอีกหนึ่งคันครับ คันนั้นก็จะเป็นคูโบต้าเหมือนกัน คูโบต้าคันนั้นจะเป็น L2002 นะครับ L2002 DT ตัวนั้นจะเป็นรุ่น20 แรงข้างขาวนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ ผานพวนผาน3ผานหลัง ตัวนั้นจะเป็น 20 แรงเป็นโฟวิวขับเคลื่อน4ล้อ2เพลา นะครับ งานไร่งานสวนได้สบายครับตัวนี้ งานนาก็ได้ไถนาก็ได้ครับลดราคาหลักหมื่นครับL2002 ก็เอาไปราคา 59,000 บาท 59,000 บาทฟังไม่ผิดครับ ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ โควินใช้งานได้ปกติครับไฮดรอลิกดี สนใจไงโทรมาครับ 0803839789 นะครับ 0840483799 แล้วก็ 0991641255 อีกหนึ่งเบอร์ครับ 0968426625 นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ โอเคโอ้โห สามเสือสามเสือครับ จากรุ่นเล็ก แล้วก็มาเป็นรุ่นกลางนะครับ คูโบต้า L1 43 คูโบต้า L2002 DT แล้วก็ ยันมา ยันมาตอนนี้เป็น YB 448 นะครับ 48 แรง ดัดแปลงเป็นรถตีดินตีตะขาบครับ สะเทินน้ำสะเทินบก ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม เดี๋ยวก็ มาอัปเดต ให้ FC ของเราได้รับชมกันนะครับ เรื่อยๆนะครับผมว่ารถ สองคันนั้นเพิ่งมา เมื่อเช้านี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกตรงนู้นจะเป็นรถเกี่ยวก็เพิ่งมาเหมือนกัน รถเกี่ยว รถเกี่ยวยันมาแล้วก็ ไขข้อข้องใจ เดี๋ยวรอติดตามชม ไขข้อข้องใจรถเกี่ยวยันมาคลิปที่ผ่านมาลงไปเสียงหายนะครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ได้ชม ทั้งภาพและเสียงแน่นอนนะครับผม แต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับเดี๋ยวไปดู ฝั่งนู้นกัน โอเคคันนั้นดูแล้วนะ <coughs> L2202 59,000 บาทคันนี้ พี่เขียวเรา 159,000อุปกรณ์3ชิ้น แล้วก็ L1 43แรง เดี๋ยวไปติดตาม ดูฝั่งนี้นะครับ รถเกี่ยวศักดิ์พัฒนายังอยู่นะครับ ตามสภาพ 130,000 บาทนะครับ ขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ